สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิเจติยัง
วันทามิเจติยัง
สัพพัง
สัพพัง
สัพพัฏฐาเน
สัพพัฏฐาเน
สุปฏิทิตัง
สุปฏิทิตัง
สารีริกธาตุง
สารีริกธาตุง
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
สกรัง
สกรัง
สทา
สทา
ตัสสานุภาเวนะ
ตัสสานุภาเวนะ
สัพพสิทธิ
สัพพสิทธิ
ภวตุเม
ภวตุเม
สาธุพร้อมๆกันดังๆ3 ครั้งอ้าว
สาธุสาธุสาธุ
โอทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโช ติละโส ยะถา สัพพีติโยว่าจริงไหม จริง
หน้าตาไม่ดีครับ
ฮะ
หน้าตาไม่ดี
ไม่ดีแล้วอะไรดี
จิตใจ
จิตใจดีถูกต้อง เราอย่าเยอะเลยนะ เดี๋ยวเลือดจะเต็มเดี๋ยวเลือดจะเต็มโบสถ์เหลือเกิน ได้เข้ามากราบไหว้ องค์พระประธานถวายพระไตรและสังฆทานเป็นพุทธบูชาแก่องค์พระประธานแล้วย่อมเกิดเป็นบุญเป็นอานิสงส์ด้วยบุญด้วยอานิสงส์ที่เกิดขึ้นแล้วจึงขออ้างถึงคุณพระศรีรัตนตรัยทั้งสาม คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์พร้อมด้วยบารมีของพระพุทธเทวราชปฏิมากรอันสถิตเป็นพระประธานณอุโบสถนี้จงดลบันดาลให้โยมทั้งหลายประสบแต่ความสุข ความเจริญถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะภาละปฏิภาณธนสารสมบัติ พร้อมทั้งสิ่งหนึ่งประการใดที่มีความประสงค์มีความต้องการหากสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นมีความชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
พุทธาพระปัจเจก มันจะยังพระวาเสเสอิติเสเสพุทธานามีอิติเมนาภุปตังโสหิอิโสตังลุติอิหิสัมมาสัมมาหิสัมมา